ติดแดงถูกจำกัดการสร้างรายได้ทำยังไง แก้ไขยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีกตามเก่าตามเคยครับนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว Facebook เนาะนะครับ สวัสดีผ่าน Facebook นะครับ วันนี้จะมาตอบปัญหาตรงที่บอกว่าถูกแดงติดหรือติดแดงเนี่ยนะครับ ตรงการสร้างรายได้นะครับ ถูกจำกัดการสร้างรายได้เนี่ย แก้ไขแบบใดเฮ็ดจังใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับจะคือการติดแดงที่เราเรียกกันนี่แหละนะครับ ว่าติดแดงกันเนี่ยนะครับ ถูกจำกัดการสร้างรายได้นะครับ แต่ว่าตรงที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าถูกจำกัดการสร้างรายได้เป็นบางส่วนนะครับ ตรงเนี้ยเรานะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราทำผิดแบบไหนนะครับ อาจจะมีคลิปที่เราผิดนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเรียวนะครับ รีลหรือเรียวเรานี่แหละนะครับ ก็คือเราอาจจะเขาเรียกอะไรอะรีมิกนะครับ หรือว่าเราอาจจะทำคลิปผิดไปนี่แหละนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยเราไปลบคลิปที่มันผิดออก มันก็หายนะครับ มันก็หาย ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแนวทางแก้ไขก็คือให้เราไปลบคลิปออกนะครับ ไม่อย่าเพิ่งตกใจเยอะนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ได้ถูกจำกัดการสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ แค่บางส่วน ฉะนั้นแล้วบางคลิปนะครับ บางคลิปที่เราทำผิดนั่นเองนะครับ เราก็ไปหาดูนะครับ ไปถ้าเกิดว่าเราดูหรือเราลบถูกคลิปเนี่ย ก็จะแค่คลิปเดียวก็จะหายเลยนะครับ แต่ถ้าเราลบไม่ถูกเราก็ต้องดูไปอีกนะครับ แต่ถ้าแนวทางที่จะแนะนำก็คือไปดูตรงเหรียญเนี่ย 0.00 น่ะนะครับ คาดเดาว่าน่าจะเป็นคลิปนั้นหรือเปล่านะครับ อันนั้นคือแค่การคาดเดานะ ย้ำว่าเป็นการคาดเดานะครับ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าคลิปไหน แล้วก็บางคนไม่ได้ตรวจเช็คทุกวันนะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งพวกเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเราควรที่จะเข้าไปตรวจเช็คทุกวันด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้แก้ไขทันเนาะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้หลายวันเนี่ย เราต้องลบคลิปย้อนหลังไปนะครับ เสียดายรายได้เนาะนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ